อันนี้เป็นส้มตีนวัวครับผม ใส่ลงไปในน้ำร้อนเลย เราใส่เส้นลงไปเลยครับผม ร้อนพูนๆโรยเลยครับผม ร้อนแรงมากเลย เข้ากันครับผมความเปรี้ยวไม่ต้องเติมเลย เส้นก่อนมาที่นี่ พอได้กินกินหอมมาล่าแบบนี้นานครับผม แต่งก่อนแต่งก็ต้องจุ่มเปลือกไว้เลยครับผม ฝานออกสลับกับเปลือก แซ่บมาก ไม่ผิดหวังครับผม ดึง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 ครับ ทำแบบ คนที่มักแบบ ชาบูหม้อไฟแบบหม่าล่าแบบนี้ติดใจครับผมแซ่บมากเลย หอม สูตรเส้นกันครับผม ร้อนแรงตะลงโตเป๊ะเลยเข้มข้นไม่ต้องปรุงหยังเพิ่มอีกเลย ครับเน้นนี่ครับ จะเลยจะมองเลย แต่ซอสเผ็ดเกาหลีก็สุดยอดนะ เข้มข้นเลยแหละครับ ทั้งเผ็ดทั้งชาเลยแหละ มีอะไรดับเผ็ด ต้องใส่แตงไปซอย มาแล้วครับ เริ่มเดาลิ้นแล้ว ปกติผมเดาไปคำแรกกันแล้ว ข้าวแซ่บดูครับผม แซ่บมากครับผม ส้มตีนน้ำดาวกินสดๆกับข้าวเหนียวเห็นสุดยอดนะ มันดัดแปลงแบบต้มเหมือนเขาก็กินหมาล่าบวกกับความเปรี้ยวสุดยอด จะทำอะไร เดี๋ยวจะลองบ่ แต่ลิ้นชาวิ่งหนีเลยแหละ อืม ขโมยตะเกียบกันทุกรอบเลยนะเตี๋ยวนี้ มาผิดหวังครับผมให้มีเอ็นเปื่อยๆนี่ต้มใส่แต่มาม่าอยู่กับสุดยอดเลย กรุบกรุบเลย ที่เด็ดเส้น เสียผู้ดีผมจะเน้นกิน ส้มตีนเป็นส้มตีนโคขุนครับสกล คุณภาพดีมากเลย แต่มาอยู่กับ Luk Esan เนี่ยจะเจอเมนูใหม่เกิดขึ้นมาเลย ก็ได้หมดแล้วครับ เอาไปต้มแซ่บก็ได้ผมว่า ต้ม ใส่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ไปต้มแซ่บด้วย ปรุงเปรี้ยวๆด้วยพริกขั่ว แบบเป็นสุดยอดแล้ว